ซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ห้าพยัคฆ์มวยไทยยิมครับ
ก็ที่เดิมเลยที่ชลบุรี
ครับ
มีใครเป็นคู่บ้างซ้อมบ้างตอนนี้
พวกนักมวยในค่ายครับ
พี่ๆน้องๆในค่ายชื่อกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
50
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ ของเขาเราเจอใครสั้นๆวันนี้
เหนือดวงครับ
เหนือดวงเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขา
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยตามสไตล์ครับ
เหมือนเดิมเลยแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยคุยดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
จำไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น แพ้คะแนนหรือชนะ
ชนะครับ
ชนะคะแนนปะ
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
103ครับ
103วันนี้ก็103เหมือนเดิมเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุด 4
อ๋อเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลักเท่าไหร่แล้ว
70แล้ว
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากติดตามแซมสันสิมสอบและเป็นกำลังใจให้แซมสันนะครับ
วันนี้
ไฟต์นี้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับเนินจองธีรวัฒน์ครับผม
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สุขุมวิทครับ
อยู่ที่ส.บุญมีฤทธิ์ที่เดิมใครเป็นผู้เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับผม ก็ มงคลชัยพวกในค่าย
ก็พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยแซมสันเคยต่อยกันไหม
เตะขา ผมสั้นครับผม ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยแซมสันยัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็แก้บนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์เดียวล่าสุดต่อยไว้ที่
จังหวัดอยุธยาครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
ครับ
ช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
105ครับ
105วันนี้ต่อย100 เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
103 พอดี
ผ่านเรียบร้อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะพร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโล
3 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
30 กว่า
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวชัยภูมิช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้เป็นที่นะครับผม
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ